โอ้ไม่ขึ้นครับ สวัสดีครับผมชอวัชรพลนะครับพามาดูที่เทของทีมงานเสรีหน่อยครับ เอาจากปั๊มน้ำมันมาก็ตรงนี้ก็ในอนาคตก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะครับ โอ้ ซุปมับมังไหนนอกบานนี่ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ผมเคยมาถ่ายตอนที่ว่าเขาเอาเกรดเดอร์มา clearing นะครับตั้งแต่นานแล้วล่ะ โอ้ มีสายสเตย์ไว้คอยดึงกันตลอด คือบ่ช่วยด้วยเนี่ย
อะ
คือบ่ช่วยด้วยเนี่ย
ไปด้วย
<laughs> โอ้
ออกได้เลยมุ้ยผู้ใดซอยเลย
แย่ <laughs>
มุ้ยผู้ใดซอยแล้วต้องออกได้ฮะ ซอยเหลือตัวเองเลย
ติดกันไปหลายเที่ยวแล้วครับแต่ผมมาถ่ายนี่น่าจะไม่ติดแล้วนะเนี่ยผมว่านี่ เพราะติดกันแต่ตอนเช้านะมันลื่นมันเปียกๆนะครับ ตอนบ่ายมามันเริ่มแดดเริ่มอะไรมันก็น่าจะไม่ติดแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับเผื่อติดครับ ก็รู้สึกว่าจะเข้ามาสองดัมเลยนะครับรอบนี้ อ้าว คันนี้เราติดหนักสุดแล้วนี่ ต้องได้เอาไมคโครมาช่วยเลยคันนี้ โอ้ โอ้ย โว้โว้โว้ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ต้องให้เกาหลังหน่อยแล้วเนี่ย ติดกระบะเกิน โอ้ <laughs> ไอ้คันเหลืองนี่มันสุดจัดจริงๆนะคันเหลืองนี่ โอ้โหโหโห ป่าอยู่ทำไมไม่ถอยเข้ามา ตายตายตาย ร้อยสิบห้าครับเป็นเรื่องแล้วครับจมซะแล้ว ขึ้นได้ปะเนาะบานนี้ โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย <laughs> โอ้ เรียบร้อยแล้วครับร้อยสิบห้าครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับโชคประยูน รอเพื่อนมาดึงครับ โอ้ เที่ยวสุดท้ายของวันนี้ซะด้วย เที่ยวสุดท้ายของวันนี้ซะด้วยคุณผู้ชมครับนี่ <laughs> เอาผิดพลาดกันได้ครับบางทีมันขับทุกวันทุกวันมัน เบลอครับเป็นเบลอ รอเพื่อนมาดึงครับ รอรถดำมาดึงครับจริงๆเที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายที่จะปิดงานแล้วครับไอ้ที่จะจบวันนี้ไม่ใช่ปิดงานที่จะจบวันนี้นะครับพรุ่งนี้วิ่งต่ออีกวันหนึ่ง เที่ยวสุดท้ายเลยก็ไม่มีเพื่อนมาดึงนะครับ แต่ว่าก็โทรเรียกกันแล้วตอนแรกว่าจะเอากระบะดึงน่าจะ สูสีขึ้นนะเพราะว่าเมื่อกี้มันโยกคันเดียวก็ยังจะขึ้นอยู่นะครับ ดิ้นคันเดียวก็มีโอกาสขึ้นอยู่ครับแต่ ไม่เสี่ยงเดี๋ยวมันจะลงลึกกว่าเดิมนะครับ รอครับรอ โอ้ โอ้ เออเอาเอา แหม โอ้มาแล้วมาแล้ว ตัวช่วยมาแล้วครับ เมื่อเช้าคันนี้ก็จมนะจมหนักซะด้วยนะเนี่ย เออดึงขึ้นไปเนาะเนี่ย หลุนเอาใจช่วยกันครับ ได้ช็อตเด็ดเที่ยวสุดท้ายพอดีครับ นึกว่าคันเหลืองจะจมนะไม่จมครับคันนี้จมแทน <laughs> อ่าครับ โอ้ไม่ขึ้นครับ ขึ้นดำขึ้นดำ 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 โอ้ กระชากเขาเลย เดี๋ยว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 พอแล้วพอแล้ว จริงๆถ้าขึ้นดำก็น่าจะโอเคอยู่ในเมื่อกี้นี่ให้มันทวงหน่อย ปืนก้อนหินพอดีนะนี่ เอา โอ้ย ไปมอคือเก่าอะไรมันเหมือนลงคือเก่าเด้ อ่า อ๋อ อ่า ร้อยสิบห้าเกียร์เดิมด้วยนะครับเนี่ย โชคประยูน อ่า โอเคครับคุณผู้ชมขอบพระคุณมากที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First นะครับ กด See First ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ ลาแล้วครับ